โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องๆหนูๆกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire กันอีกเหมือนเดิมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในเกม Freefire นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรม collab สุดยิ่งใหญ่นะครับผม Free Fire X Assassin's Creed นะฮะ ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับผมแล้วเราก็เข้าไปดูนะครับในส่วนของกิจกรรม Free Fire X Assassin's Creed นะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับมียาวตลอดทั้งเดือนนะครับจนถึงวันที่ 22 มีนาเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนแรกนะครับ กิจกรรมบททดสอบตัวตนเรากดเข้าไปเลยนะ คุณมีโอกาสแค่ไหนที่จะได้เป็นมือสังหารไปกันเลย ข้อที่1นะครับคุณสนับสนุนอันไหนมากกว่ากันเสรีภาพหรือกฎระเบียบ เราเลือกเสรีภาพนะ คุณได้ยอมรับภารกิจสำคัญคุณเลือกที่จะ จบงานได้ด้วยตัวของคุณเองจบงานด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนของคุณจบด้วยตัวเองไปเลยศัตรูกำลังก่อวินาศกรรมภารกิจของคุณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าคุณ คุณเผชิญหน้าแบบตาต่อตา โจมตีจากด้านหลัง โจมตีไปเลยครับผมตาต่อตาฟันต่อฟัน โอเคเรียบร้อยนะ เราได้มาแล้วนะครับในส่วนของโปรไฟล์นะครับอัตรานักฆ่าของคุณคือ 99% โอ้ เราก็ได้มาในส่วนของโปรไฟล์เนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับผมรูปมีดนะ เป็นสัญลักษณ์ของเกม Assassin's Creed นะครับ แล้วเราก็ไปดูในส่วนที่เหลือนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเจ้าเองก็เป็นนักลอบสังหารได้นะเพียงเติมเพชรนะครับ299เพชรนะครับก็รับมีดสั้นไปได้เลยนะ มีดสั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มีดสั้นจริงๆนะ สั้นมากเลย แต่ว่าเท่นะครับผมเอาไว้จิ้มได้นะ เดี๋ยวผมจะทำการเติมเพชรนะครับ299เพชรนะ เพื่อรับมีดสั้นนะฮะสักครู่นะ โอเคครับผมได้มาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับในส่วนของมีดสั้น Assassin's Creed นะครับผมสวมใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับผม มีดบินนะครับ มีดสั้นนะ เอาไว้ปาใส่นะครับผม Limited Edition นะโคตรเท่ เพียงแค่ 299 เพชรนะครับ หรือก็ประมาณ 99 บาทไทยนะ ใครสนใจเนี่ยก็เข้าไปจัดกันได้เลยนะครับผม แล้วเราก็มาดูในส่วนที่เหลือของกิจกรรมนี้นะครับ Free Fire X Assassin's Creed นะ กำเนิดภาคีมือสังหารนะครับผมสำหรับอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องฆ่านะครับผมฆ่าศัตรูนะจำนวน 50 คนนะ แล้วเราก็จะได้ในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงเหยี่ยวนะครับ เจ้าฟันโก้นะครับผม เป็นเหยี่ยวนะครับผมโคตรเท่เลยนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ยังไม่เริ่มนะ จะเริ่มวันที่ 12 มีนานะ ลงเล่น 150 นาทีนะครับ รับ P90 ไปเลยนะ เป็น skin ปืนถาวรนะครับ Assassin's Creed นะครับผม ของ Limited นะ สำหรับค่า stat ปืนเนี่ย ก็อัตรายิงนะครับ บวก 1 ระยะบวก 1 แล้วก็แม่นยำลดลงอีก 1 นะ แล้วในส่วนต่อไปนะครับ มหากาพย์หมาป่าเดียวดาย เล่นโหมดหมาป่าเดียวดาย Strike Out ครบรับฟรีไปเลยนะครับ ในส่วนของตั๋ว diamond นะครับ แล้วก็ตั๋วปืนนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกล่องศพนะครับ Assassin's Creed นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายทดสอบผู้รอดชีวิตนะครับ เริ่มวันที่ 13 มีนานะครับ ถึงวันที่ 22 นะ ก็เราจะต้องทำการเข้ามาล็อกอินนะครับผม แล้วเราก็จะได้รับในส่วนของกล่องตั๋วทดลองตัวละครนะครับ 1 วันนะ แค่ 1 วันเองเหรอ โห น่าจะแจกถาวรเลยนะ โอเค แล้วผมก็เข้าไปดูในส่วนของหน้ากิจกรรม Free Fire X Assassin's Creed นะครับ Assassin the Chosen นะครับผม สำหรับกิจกรรมนี้เนี่ย เราจะต้องทำการนะครับ เก็บโทเค็นนะครับ เป็นในส่วนของ Assassin Coin นะครับ การที่เราจะได้ Assassin Coin มานะครับ ก็จะได้จากโหมดทั่วไป 44 ภารกิจรายวัน ล็อกอินรายวัน แล้วก็โหมดหมาป่าเดียวดายนะ นี้ผมก็จะรับไปเลยนะครับ ในส่วนของภารกิจรายวันนะ โอเค แล้วเราก็นำโทเค็นนะครับ มากดตรงนี้เลยนะครับผม ฟันคอไป1ที ชึบเรียบร้อย ก็ในส่วนนี้นะครับผมทำใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะผม ก็จะมีของแจกมากมายนะครับ มีทั้งชุดของผู้หญิงนะ อันนี้ผมได้มาแล้วนะครับผม เป็นชุด Limited Edition นะ เป็นชุด Assassin's Creed นะครับผมของผู้หญิงนะ มีผ้าปิดตาด้วยนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตั๋วนะครับ โปรไฟล์ แผ่นซีดีเพลงนะ แล้วก็จะมีรางวัลล็อกอินนะครับ ในวันที่ 12 นะครับ ถึงวันที่ 13 นะ จะแจกตั๋ว EVO 2 ใบนะฮะ ก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ วงล้อสังหารนะครับ เข้ามาดูนะ ก็จะเป็นตู้ 8 ทีการันตีกินเกลือนะครับผมก็จะไม่สุ่มนะ เดี๋ยวเก็บเพชรไว้แล้วกันเนาะ อยากได้เหมือนกันนะ ในส่วนของชุดผู้ชายนะครับ ก็จะมีผ้าปิดตาด้วยนะครับผม ก็สำหรับชุดนี้เนี่ยเป็นชุด Limited Edition นะฮะ ก็จะไม่นำกลับมาขายอีกแล้วนะครับผม สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาจัดกันได้เลยนะครับ แล้วผมก็เข้าไปดูในส่วนของตู้ Diamond Royale นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะ เป็นชุด Diamond Royale ผู้พิทักษ์ไซเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ 11 ใบนะ เดี๋ยวผมจะทำการกดไปเลยนะครับ 10 ใบ มาไหม ไม่มีวี่แววนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าจะได้ชุดซะแล้วนะ โอ้ my god ได้เป็นในส่วนของหน้ากากมานะครับ หน้ากากแก้วมรกตนะ เหลืออยู่1ใบ เก็บไว้แล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้อาวุธนะครับ ปืนแม็ก10ทลายจุดเยือกแข็งนะ โคตรเท่นะฮะ ปืนใหม่นะครับผม เป็นปืนประเภท SMG นะ มีตั๋วอยู่1ใบ จัดไปเลย ยังไงสิ โอเค เกลือครับผม เรียบร้อยนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวกิจกรรม collab สุดยิ่งใหญ่นะครับ ระหว่าง Freefire กับ Assassin's Creed นะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปทำอะไรนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปแล้วครับผม บ๊ายบายจ้า